สวัสดีครับบีบีกันพะเยาจัดส่งขอบคุณลูกค้ามากครับนี่เป็น sniper รุ่น L96 นะครับของ E&C นะครับเป็นสีดำนะครับอันนี้จะมีครบชุดนะครับมีกล้องมีขาทรายเนาะอันนี้ก็แถมให้พิเศษนะครับก็ลูกบี5แล้วนัดเป้า10แผ่นอันนี้ในกล่องก็จะมีนะฮะ โทษนะครับเดี๋ยวให้ช่างกล้องเข้าใกล้ๆกัน นี่ก็มีของแถมในนี้นะครับ เดี๋ยวก็จัดส่งให้พอดีแกะโชว์นะครับเนาะนี่จะมี loader นะครับผม loader โหลดกระสุนให้นะครับ นี่นะครับจะมีให้หมดนะครับเนี่ยฮะ นะครับเป็นที่ใส่ปากนี่ด้วยนะครับ ติดอันนี้เราเป็นประแจให้นะครับผมมีให้หมดนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นคู่มือให้เนาะครับเนาะก็ตามนี้นะครับ <laughs> จะมีขาดนิดหน่อย ตามโรงงานนี่กล่องก็จะใส่กล้องให้นะครับเดี๋ยวก็จัดส่งให้ในตามนี้นะครับผมของแถมนะครับ ครับโอเคนะครับผม ก็เดี๋ยวทดสอบยิงนิดหน่อยฮะกล้องนี่มันใช้ได้เลยฮะดีมากฮะครับอันนี้ก็เดี๋ยวต้องถอดไปนะครับเพราะว่ามันจะใส่ไปเป็นอันใหญ่ไม่ได้ นี่คือลองขึ้นลำดู นะครับ แมกกาซีนก็ใส่เรียบร้อยนะฮะ ดูยิงได้ป่านะผมลองดูฮะ นะฮะโอเคแรงมากนะครับ
โอเค
<laughs> นะครับแต่ล็อกนี้ยิงไม่ได้ครับผมเนี่ยนี่ยิงไม่ได้ละ นะครับโอเคเดี๋ยวผมก็ถอดแมกกาซีนไปเนาะเดี๋ยวจัดส่งให้เลยนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะสั่งที่นี่เราได้ของจริงได้คุณภาพดีจริงนะครับผมก็สนใจรุ่นไหนก็ทักมาครับเดี๋ยวไปใช้ติดตามนะครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวจัดส่งให้เลยครับผม